บทที่ 44 กงกรรมเกวียนสนอง สนองกาลเวลาผ่านพ้นไม่หยุดยั้ง บัดนี้ห่างจากการประหัตประหารบนเนินทรายทองครึ่งเดือนแล้ว ด้วยประสิทธิภาพของตัวยาที่เรียกแป๊ะกุยกำนันแก่เล้งจุนอ้ว แม้แต่ศิษย์สำนักเสื้อเหลืองที่รับบาดเจ็บก็ได้รับการแบ่งปันตัวยา ไม่นานให้หลังสามารถลงจากเตียงเคลื่อนไหวได้ เล้งจินอ้วคิดใคร่อำลาจากไป แต่สำนักเสื้อเหลือง นับแต่เตี่ยหงพังลงมาล้วนเหนียวรั้งไว้ยืนกรานให้พักพำนักอีกระยะเวลาหนึ่ง ขณะนี้เป็นเวลาหลังเที่ยง พระสุธาอันกว้างใหญ่ พลันกลับกลายเป็นซีกโลกขาวโพลงสล่าง อากาศหนาวเหน็บจับจิต แม้แต่ลมหายใจที่พวยพุ่งจากจมูกผู้คน ก็เป็นหมอกควันพร่ามัว ที่ตั้งสำนักเสื้อเหลืองเงียบสงัดงันเป็นช่วงเวลาหลับพักผ่อนหลังเที่ยง ดังนั้นนอกจากศิษย์ที่เฝ้าเวรยาม ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนนอนขดกายในผ้าห่มนวมอันอบอุ่น เล้งจุนอ้วกลับไม่ได้พักผ่อน ยืนมือไพล่หลังชมทิวทัศน์อยู่ใต้ระเบียงตึกบริเวณตึกหลังเพียงลำพัง ได้ยินเสียงฝีเท้าอย่างแผ่วเบาดังขึ้นที่ด้านหลัง มือน้อยๆอันนุ่มนิ่มคู่หนึ่ง ยื่นมาปิดดวงตาเล้งจุนอ้วไว้ มุมปากเล้งจุนอ้วปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้น กล่าวว่า อย่าได้วุ่นวายข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นใคร คนที่เบื้องหลังหัวลอกคิกออกมา กล่าวเบาๆที่ริมใบหูเล้งจินอ้วว่า ลองคาดเดาดูว่าข้าพเจ้าเป็นใคร เล้งจินอ้วรู้สึกมีลมหายใจและอุ่น แฝงกลิ่นหอมจางๆพวยพุ่งถึงริมใบหู ปล่อยผมอันนุ่มนิ่ม เสียดสีกับต้นคอของตน ชวนให้ผู้คนใจวาบหวิว ดังนั้นเล้งจุนอ้วยื่นมือมาด้านหลัง จุดรั้งดารุณีนั้นถึงเบื้องหน้า นางคือฉือมุยมีนั่นเอง ฉือมุยมีกระพริบตากลมโตหยาดเยิ้มกล่าวเสียงเจือแจ้ว จุนอ้วท่านบีบเค้นข้าพเจ้าจนเจ็บปวดนัก เล้งจุนอ้วคลายมือจากการยึดกุมกล่าวว่า ท่านไฉนไม่พักผ่อนหลับนอน ฉือมุยมีก็ส่ายหน้ากล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ง่วง หยุดเล็กน้อยกล่าวอย่างวิตกกังวล จุนอ้วท่านยืนหยัดอยู่ที่นี้เพียงลำพังไม่ทราบครุ่นคิดอันใดเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบ ไม่ครุ่นคิดอันใดเพียงชมวิวทิวทัศน์หิมะเท่านั้นฉือมุยมีแค่นเสียงดังเฮ้อกล่าวว่ากระทั่งข้าพเจ้าก็ไม่คำนึงถึงเลือย่อมคำนึงถึงทุกวันเวลาแม้แต่ในฝันก็นึกฝันถึงฉือมุยมีกล่าวว่า เยี่ยงนี้จึงใช้การได้เล้งจุนอ้วยึดกุมมือนุ่มนิ่มละเอียดอ่อนของนางไว้กล่าวว่าใช่แล้วถังเจเจของท่านเล่าฉือมุยมีย่นจมูกกล่าวว่าท่านเหลวยิ่งอยู่เบื้องหน้าเรายังคำนึงถึงนวลนางอื่นวางใจเถอะถังเจเจกำลังนอนพักผ่อนอยู่ภายในห้องเล้งจุนอ้วขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวท่านมีรสนิยมคิดออกไปท่องเที่ยวเตร็ดเตร่หรือไม่ฉือมุยมีจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างสงสัยใจกล่าวว่า ท่านเป็นคนเกียจคร้านไม่ชมชอบเคลื่อนไหวไฉนบังเกิดความคิดใคร่ออกท่องเที่ยว ยามหิมะตกกระหน่ำจะออกท่องเที่ยวในที่ใด เล้งจุนอ้วจัดแจงเสื้อผ้า ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านคิดออกไปหรือไม่มิฉะนั้นข้าพเจ้าจะออกไปจากที่พักเพียงลำพังชื่อไม่มิย่อกายคารวะอย่างชดช้อยจงใจกล่าวว่า เซียงกงมีคำสั่งบ่าวไหนเลยปฏิเสธ เล้งจุนอ้วจิมพักแก้มแดงเปล่งปลั่งของนางอย่างรวดเร็วคราหนึ่ง ชุดรั้งนางสาวเท้าก้าวเดินกล่าวว่าเยี่ยงนี้จึงเป็นภรรยาอันประเสริฐของเรา ฉือมุยมิสะบัดดิ้นรนพลางกล่าวช้าก่อนข้าพเจ้าขอเวลาผลัดเปลี่ยนอาภรณ์คลุมแพรคลุมไหล รูปลักษณะเยี่ยงนี้ไหนเลยปรากฏออกพบผ่านผู้คนได้ เล้งจุนอ้วปลายตามองผมเผ้าที่กล้าวเป็นมุ่นมวยชุดแผลสีมรกตและผ้าผูกคอของนางแวบหนึ่งกล่าวอย่างยิ้มแย้มอาภรณ์ของท่านสวยงามแล้วยังต้องตกแต่งผลัดเปลี่ยนอันใดหรือคิดสร้างความลุ่มหลงแก่บุรุษเพศในเมืองต่างตีจนงมงาย ชื่อไม่มีร้องเพยเบาๆกล่าวด้วยใบหน้าแดงฉานสดใสปีศาจเยยวนทั้งสองเมื่อบรรลุถึงประตูใหญ่ศิษย์สำนักเสื้อเหลืองที่เฝ้าประตูพอพบเห็นเล่งจินอ้วและฉือมุยมีรีบน้อมกายคารวะ ผู้ที่ค่อนข้างสูงวัยถามอย่างยิ้มแย้ม เล้งแต่เงียบชื่อโกเนียคิดออกไปข้างนอกหรือ ผู้ต่ำต้อยจะว่าจ้างรถให้ เล้งจินอ้วโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องเกรงใจพวกเราเพียงคิดเตร่เตร่ในละแวกใกล้เคียง ยามหิมะตกกระหน่ำพี่น้องทุกท่านต้องลำบากมากแล้ว ศิษย์สำนักเสื้อเหลืองกล่าวว่า นี่มีใด นี่เป็นหน้าที่ซึ่งผู้ต่ำต้อยต้องพึงปฏิบัติพางตวาดสั่งให้เปิดประตูใหญ่ เล้งจนอ้วกล่าวคำขอบคุณกุมมือฉือมุยมีลงจากบันไดศิลา เลี้ยวซ้ายแลขวาเล็กน้อยจากนั้นสาวเท้าไปยังขวามือเมืองต่างตีกว้างใหญ่จริงๆแต่ท่ามกลางฤดูหนาวเหน็บตามท้องถนนปราศจากผู้คนสัญจร หน้าต่างร้านรวง ตามรายทางปิดสนิททั่วทั้งตัวเมืองสงัดงันปราศจากความคลึกครื้นวุ่นวายใด เล้งจนอัวทอดน่องตามใต้ชายคาตึกอย่างแช่มช้าชมสภาพตามท้องถนนปลอดโปร่งเยือกเย็นชื่อไม่มีคลอเคลียข้างกายวงหน้านางงามเปล่งปลั่งหลุดผลท้อหนาวเหน็บจนต้องเป่าลมหายใจใส่กลางฝ่ามือตัดพ้อว่า ในความเห็นข้าพเจ้าทั่วทั้งตัวเมืองกว้างใหญ่ คงมีแต่เราสองมีรสนิยมออกมาชมหิมะเล้งจนอ้วกล่าวอย่างยิ้มแย้มพวกเราอย่าต้องลอกเลียนเยี่ยงบุคคลอื่น พวกเราหากปฏิบัติแต่เรื่องที่ตัวเองชมชอบทำตามเจตนารมณ์ตนเองชีวิตใหญ่ไม่ใช่มีความหมายมากนักหรือฉือมุยมีเบียดกายเข้าใกล้เล้งจนอ้วกกล่าวว่าหากคิดกระทำตามเจตนารมณ์ตนเองพึงกระทำเรื่องที่อำนวยผลประโยชน์ให้แทนที่จะแสหาเรื่องยุ่งยากแก่ตนทั้งสองสาวเท้าไปตามถนนเล็กๆสายหนึ่งฝีเท้ายามเหยียบย่ำลงบนหิมะที่กองสูงบนพื้น รู้สึกอ่อนร่วนนุ่มนิ่ม เล้งจุนอ้วกล่าวว่ามุ้ยมีนี่เรียกว่าการเสพสุข ทอดน่องกับคนที่ตนรักอยู่กลางถนนที่เงียบสงัด ดื่มด่ำกับความอบอุ่นซาบซึ้ง ที่แผ่ซ่านจากคนรักบรรยากาศเช่นนี้ไม่ใช่ดื่มด่ำหรือ ฉือมุยมีแย้มยิ้มออกมาตลอดทั้งร่างแทบแอบอิงมายังหัวไหล่เล้งจุนอ้วพลิ้มตาลงเล็กน้อยพึมพำว่าจุนอ้วท่านมีเพียงมีดาบอันคมกล้ายังมีฝีปากอันยียวนเล้งจุนอ้วใช้ส่วนแก้มเบียดสีกับผมเผ้าของฉือมุยมีกล่าวว่า เพียงแต่ฝีปากยียวนของข้าพเจ้านี้ ต้องดูว่าจะเอื้อนเอ่ยกับผู้ใด ฉือมุยมีส่งเสียงดังอือในลำคอกล่าวเสียงหยาดเยิ้มจุนอ้วพวกเรากลับนครเงินยวงไปพิวากันเป็นอย่างไรเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงแผ่วทุ้มข้าพเจ้าเห็นว่าไม่ดีนัก ไหนเลยประกอบพิธีวิวาในบ้านฝ่ายหญิงได้ฉือมุยมีรอบชำเลืองแลเล้งจุนอ้วแวบหนึ่งบิดกายไปมากล่าวอย่างแง่งอน นี่มีอันใดไม่ดีระหว่างท่านข้าพเจ้า ทางเจเจไหนเลยมีการแบ่งเขาแบ่งเรา ยายต้องแยแสสนใจฝ่ายหญิงฝ่ายชาย หรือบิดามารดาข้าพเจ้ามีนับเป็นบิดามารดาของท่านหรือเล้งจุนอ้วกกล่าวว่า ระหว่างเราสามย่อมไม่มีการแบ่งเขาแบ่งเราแต่พิธีวิวาห์ต้องให้ฝ่ายชายจัดขึ้นพวกเรากลับวังเก้าปราสาทซื่อแปรผู้มีพระคุณข้าพเจ้าทั้งสองย่อมต้องจัดการให้กับพวกเราชื่อมุยมีเกี่ยงงอนว่าท่านรับซื่อแปรทั้งสองของท่านมายังนครเงินยวงมิใช่ประเสริฐเลิศกว่าหรือหากแม้นประกอบพิธีวิวาห์ในวังเก้าปราสาทคนของนครเงินยวงคงไม่อาจรุดไปร่วมด้วย เล้งจุนอัวยื่นมือออก โอบเอวอ่อนแอนของนางกล่าวว่าลองให้ข้าพเจ้าขบคิดใคร่ครวญเถอะ ทางจิเจ้ของท่านอาจมีข้อคิดเห็นใดพวกเราทั้งสามคนสมควรหารือร่วมกัน ชื่อไม่มีเชิดปากน้อยๆกล่าวว่า ท่านคำนึงถึงแต่ทางเจเจถ่ายเดียวช่างไร้น้ำใจนัก เหลงจุนอ้วหัวเราะพลางกล่าวว่า อย่าได้หึงหวงไปพึงจดจำว่าทางเจเจนับเป็นคนชี้ทางแก่ท่าน ชื่อมือมีหน้าแดงฉานสดใสขยี้เท้ากล่าวว่านี่มาแล้วท่านกลับสัพยอกผู้อื่นเหลงจุนอ้วโอบรัดฉือมุยมีแนบแน่นขึ้นนับเป็นการแสดงออกซึ่งความรักฉือมุยมีหัวเราะออกมา ยกนิ้วเรียวงามจี้ใส่หน้าผากเล้งจุนอ้วแซงกล่าวอย่างแง่งอนท่านเอารัดเอาเปรียบผู้คนนัก หากแม้นชาติหน้าข้าพเจ้ารู้จักท่านมิว่าอย่างไรก็ไม่ยอมแต่งงานกับท่าน เล้งจุนอ้วกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ไม่มีชาติหน้าข้าพเจ้าจะส่อหาท่านหากแม้นท่านไม่รับปากข้าพเจ้าจะคุกคามท่านแต่งงานด้วยรับรองท่านไม่มีทางสลัดหลุดได้ชื่อมุ้ยมีเบื่อหน้ามาจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างลึกซึ้ง กล่าวอย่างพลุ้งพล่านดานใจเป็นความจริงหรือเล้งจุนอ้วกล่าวว่าย่อมแน่นอน ชื่อมุ้ยมีแนบใบหน้ากับหัวไหล่เล้งจุนอ้ว หากแม้ที่นี้มิใช่ท้องถนน นางคงโอบกอดเล้งจุนอ้วไว้อย่างแนบแน่นแต่แรกแล้วพึมพำเรียกว่าจุนอ้วทั้งสองคลอเคลียชิดใกล้กันอย่างสนิทสนมแนบแน่นคล้ายกิ่งก้านเถาวัลย์โอบตวัดรัดพันกันยากแยกจากอีกยามนี้ทั้งสองมาถึงท้ายถนน เห็นเบื้องหน้าเป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆหลังหนึ่ง ข้างโรงเตี๊ยมเป็นเหลาสุราสูงสองชั้น ม่านประตูสีเขียวซีดจางพลิ้วปลิวสวัยไปตามลม เล้งจุนอ้วกวาดตามองเหลาสุรานั้นแวบหนึ่งกล่าวว่าไม่มีพวกเราเข้าไปดื่มสุราขับไล่ความหนาวกันสักจอกหนึ่งเป็นไรชื่อมุยมียิ้มอย่างอ่อนโยนคล้อยตามว่าแล้วแต่ท่านเล้งจุนอ้วกกุมมือชื่อมุยมีสาวเท้าเข้าสู่เหลาสุราพลางกล่าว อย่างนั้นพวกเราไปกันเถอะ มิทันกล่าวจบในโรงเตี๊ยมเบื้องหน้าบังเกิดเสียงขู่คำรามดังว่าบัดซบยืนเชื่องซึมเศร้าใหญ่กันยังไม่รีบไปจัดห้องพักให้กับถัวเอี้ยนายใหญ่ของเจ้าอีกแว่วเสียงสั่นสะท้านเสียงหนึ่งดังว่า ทางโรงเตี๊ยมเราเกรงว่าฟังจากเสียงตอบโต้เจ้าของเสียงสั่นสะท้านคงเป็นผู้รับใช้ประจำโรงเตี๊ยม คนแรกนั้นคล้ายโทสะประดังตวาดว่าเกรงว่าตัวเอี้ยไม่มีเงินทองจ่ายค่าที่พักหรือไรเจ้าบัดซบกลับใช้ในตาสุนัขดูคน ผู้รับใช้ลนลานกล่าวว่าหาไม่ได้เพียงแต่โรงเตี๊ยมเราซอมซ่อไม่อาจต้อนรับนายท่านมีทันขาดคำเสียงฉาดพลันดังผสานกับเสียงแผดร้องโหยหวนแสดงแน่ชัดว่าผู้รับใช้ ถูกตบใส่ฉาดหนึ่ง ฉือมุยมีเบิ่งตาจนกลมกว้าง เบื่อหน้ามายังเล้งจุนอ้วกล่าวอย่างขุ่นเคือง จุนอ้วผู้พักแรมนี้ป้าเถื่อนดูร้ายนัก มีทันขาดคำต้องกล้ำกลืนวาจาไว้ จับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างแตกตื่นตะลึงลาน สีหน้าเล้งจุนอ้วตอนนี้แปลเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำและ เยียบอำมหิตสองตาแดงฉานด้วยสายเลือด จับจ้องมองประตูไม้โรงเตี๊ยมเขม็งนิ่ง ก็เป็นรูปลักษณะกลาดเกลี้ยวสถานขวัญ ชื่อมุยมีสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ร่ำร้องอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย จุนอ้วท่านเป็นไรแล้ว พลางยื่นมือโยกคลอนหัวไหล่เล้งจุนอ้ว เล้งจุนอ้วสถานขึ้นคราหนึ่งคล้ายเพิ่งตื่นจากความฝัน เบื่อหน้ามาจ้องมองนางแวบหนึ่ง จากนั้นก้าวยาวๆสู่โรงเตี๊ยมหลังนั้นจุนอ้ว ชื่อไม่มีร้องเรียกเบาๆสาวเท้าตามติดอยู่ด้านหลัง เล้งจุนอ้วกระทั่งศีรษะยังไม่เปือนกลับ สาวเท้าถึงหน้าโรงเตี๊ยม ตวัดเท้าเตะประตูโรงเตี๊ยมเปิดผางออกสืบเท้าข้ามธรณีประตูเข้าไป นี่เป็นโรงเตี๊ยมสมซ้อจริงๆหลังประตูเป็นห้องคล้ายห้องโถง มุมห้องจัดตั้งคอกเสมียน มีเส้นทางคับแคบทอดสู่ชั้นบันได สองฟากข้างทางเป็นห้องหับ 6-7 ห้อง ล้วนทรุดโทรมซอมซ่อ ที่กึ่งกลางห้องยืนตระหง่านโดยบุรุษกลางคนร่างสูงใหญ่ หันหลังให้กับหน้าประตู ข้างกายเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งยกมือกุมแก้มข้างที่บวมพอง หลังคอกเสมียนเจ้าของโรงเตี๊ยม ยืนร่างสั่นสะท้านสีหน้าเปี่ยมแววหวาดหวั่นขวัญเสียมาดแมนบุรุษกลางคนร่างสูงใหญ่หันหลังให้กับด้านนั้นแต่เล้งจุนอ้วมองปราดเดียวก็จดจำออกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใคร เล้งจุนอ้วพลันแงหน้าแผดเสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่ง เสียงหัวเราะสะท้อนสถานแก้วหูผู้คนแทบแตกทำลายกล่าวว่าเทพยดาฟ้าดินยุติธรรมไม่ลำเอียงจริงๆ ขอขอบคุณที่ดลบันดาลข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจะได้ทวงถามหนี้โลหิตรายนี้แล้วบุรุษร่างสูงใหญ่พอฟังคล้ายแตกตื่นตกใจยิ่ง หันขวับกลับมาเผยโฉมหน้าแท้จริงอย่างชัดเจน มันตาสามเหลี่ยมหนวดเครารกขลึมผิวกายดำมะเมื่อมสารรูปดุร้ายไม่น่าเล่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้จึงกีดกันมัน ไม่กล้าให้พักพำนักจนเกิดการทุ่มเถียงขึ้น ชื่อมุยมีที่ตามติดอยู่ด้านหลังเล้งจุนอ้วพลันเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใด กล่าวอย่างหวั่นไหว จุนอ้วฝ่ายตรงข้ามคือคนในสี่จอมทมิฬลึกเล้งจุนอ้วตาคมวาวราวอาวุธคำเม่นมองบุรุษเครารกคึ้มเบื้องหน้าเขม็งตึงเค้นเสียงว่าถูกต้องมันเป็นคนในสี่จอมทมิฬที่ต่อให้กลับกลายเป็นผุยผงข้าพเจ้ายังจดจำออกพวกมันสี่เดรัจฉานถูกสำเร็จโทษ3 คนเพียงหลงเหลือพี่ใหญ่เองปิวที่แท้บุรุษเคราลกคลึ้มนี้คือพี่ใหญ่สี่จอมทมิฬนามเองปิวจริงๆเองปิวพอฟังชื่อไม่มีเรียกหาเล้งจุนอ้วพลางฉุกคิดได้ว่าบุรุษหนุ่มสีหน้าเกลี้ยกล่อมเบื้องหน้าเป็นใครต้องร้องโพล่งว่าเล้งจุนอ้วเป็นเจ้าพร้อมกับเสียงดัง สีหน้าเปี่ยมแววหวาดหวั่นขวัญเสีย ดวงตาเบิกโพลงแทบถลนออกนอกเบ้าเล้งจุนอ้วเน้นเสียงทีละคำว่าไม่ผิดเป็นข้าพเจ้า บัดนี้ท่านเชื่อกฎแห่งกรรมแล้วกระมัง กงกรรมกงเกวียนเวียนสนองไม่พลาดปัญหาอยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้น พลางสืบเท้าเข้าหาฝ่ายตรงข้ามทีละก้าว เอ็งปิวกรอกตาไปมาตลอดเวลาปากกล่าวว่า ความแค้นพึงคลี่คลายมิบังควรตามล้างผลาญ เจ้าคิดและล่าฆ่าให้สิ้นซากแน่นอนหรือ เล้งจุนอัวหยุดยั้งชะงักในระยะห่างจากฝ่ายตรงข้าม7 ก้าว กล่าวขึ้นอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต ถึงสุดสิ้นดินฟ้าก็ไม่อาจลบล้างความแค้นนี้สลายคลายใจได้ เองปิวกวาดตามมายังเฉิงไม่มีที่ด้านหลังเล้งจุนอ้วดวงตาพลันทอประกายกรอบเกลี้ยงชั่วร้ายขึ้นวูบ เล้งจุนอ้วเอ่ยสืบต่อ ท่านโชคดีหลบหนีออกจากเมืองแต้มิง แต่มิอาจหนีรอดกฎแห่งกรรม และการสาปแช่งของฟ้าดิน เราสองจึงเผชิญหน้ากันในเมืองต่างตี เองปิวสูดลมหายใจลึกๆกล่าวว่า เหตุการณ์เมื่อดำเนินถึงขั้นนี้ เราก็ไม่วิงวอนขอความกรุณา เพียงแต่ที่นี้เป็นโรงเตี๊ยมผู้คน พวกเรายังไม่ออกไปสาะหาสถานที่สาสางนี่บัญชีกันเล้งจุนอ้วตัดบทว่า นั่นกลับมิต้อง ท่านอย่าคิดหมายเล่นลวดลายไม้หลบหนี เองปิวไม่รอรับฟังจบความพลันตวาดว่า ผู้ใดคิดหลบหนีเจ้าพลางตวัดมือขวาวูบในแขนเสื้อปรากฏกระบี่สั้นเล่มหนึ่งดีดพุ่งออกมาเสือกแทงใส่เล้งจุนอ้วดุจประกายไฟ การจู่โจมครั้งนี้อุบัติขึ้นอย่างฉับพลันกระทันหัน ประทุษร้ายอย่างชั่วร้าย สร้างความแตกตื่นแก่ฉือมุยมีที่ชมดูอยู่หน้าประตูจนกรีดร้องว่าจุนอ้วระวัง หางเสียงยังไม่ทันขาดหายเล้งจุนอ้วก็เบี่ยงกายไปทางซ้ายหนึ่งก้าวเป็นการหลบเลี่ยง เอ็งปิวสำนึกทราบแต่แรกว่าไม่ใช่คู่มือเล้งจุนอ้ว จุดประสงค์ที่จู่โจมลงมือเพราะเพื่อคุกคามฝ่ายตรงข้ามเบี่ยงกายหลบเลี่ยง พอเห็นฉะนั้นจึงพุ่งผ่านข้างกายเล้งจุนอ้วโถมปราดใส่ฉือมุยมีอย่างดุร้าย ที่แท้เองปิวกลับคิดสยบฉือมุยมีเป็นตัวประกัน ช่วยตัวเองล่าถอยจากไปหาคาดไม่ว่าเล้งจุนอ้ว คำนวณจิตเจตนาของมันออกแต่แรกพริบตาที่เองปิวถลันถึงข้างกายของตนพลันแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากล่าวว่าเองปิวท่านคิดหมายหลบหนีนับเป็นการเพ้อฝันชัดๆกระแสเสียงกังวานเสียงขวับพลันดังประกายสีทองกระจายจ้าดาบทองเอาไว้ถูกตะปบจากฝักปัดปลายมาทางซ้ายด้วยระดับความเร็วดุจประกายไฟ เองปิวแตกตื่นตกใจยิ่งยามฉุกละหุกได้แต่ฟาดฟันกระบี่สั้นเข้าปะทะเสียงฉับพลันดังผสานเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดปิวถูกฟันแขนขาดเสมอศอกข้อมือขาดตกหล่นสู่พื้น ทั้งที่นิ้วทั้งห้ายังยึดกุมกระบี่สั้นอยู่ เล้งจินอัวเบี่ยงกายมายืนประจันกับฝ่ายตรงข้ามกรีดข้อมือขวาออกประกายดาบคล้ายลุงทองประดับฟ้าวาบใจเองปิวที่สายร่างโงนเงนอย่างฉับไว ประกายดาบทองพอวูบผ่านศีรษะเองปิวก็ถูกฟันหลุดจากบ่าปลิวกระเด็นขึ้นปะทะกับเพดานห้องจากนั้นตกลงมาที่หน้าคอกเสมียน ร่างที่ไร้หัวของเองปิวยังสั่นสะท้านชั่วขณะค่อยล้มหงายลงกับพื้นโลหิตฉีดพุ่งจากคอขาดดุจน้ำพุดาบทองอใบของเล้งจินอ้ว สอดคืนสู่ฝักแล้วยามนี้สองมือว่างเปล่าแง้นมองเพดานห้องราวกับกำลังอธิษฐานใดที่ด้านหลังฉือมุยมีหน้าซีดขาวเบี่ยงกายหนีมิกล้าชมดูมากความ เจ้าของโรงเตี๊ยมและผู้รับใช้ล้วนตะลึงลานกับที่ พวกมันละย่นย่อต่อบุคลิกท่วงท่าของเล้งจุนอ้วแต่แรกบัดนี้ปรากฏซากศพไร้หัวตำตาไหนเลยมาสร้างความแตกตื่นแก่พวกมันได้จนขวัญหนีดีฟอซากศพที่ไร้หัวนี้ เมื่อครู่ยังอาละวาดอย่างดุร้ายข่มเหงผู้รับใช้อ่อนแออยู่ชัดๆชะไหนทอดร่างเป็นซากศพในเวลาพริบตาต่อมาโดยเฉพาะศีรษะหัวที่ตกหล่นอยู่เบื้องหน้าเจ้าของโรงเตี๊ยมยังเหลือกตาแยกเขี้ยว ส่วนคอขาดกลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนหรือนี่นับเป็นศีรษะผู้คนเนิ่นนานให้หลัง เล้งจุนอัวจึงล้วงทองคำหนัก10 ตำลึงออกจากอกเสื้อ เวียงลงที่หน้าคอกเสมียนกล่าวเสียงทุ้มหนักนี่เป็นการชดใช้ค่าเสียหายของโรงเตี๊ยมท่าน เรื่องในที่นี้จะจัดการอย่างไรแล้วแต่ท่าน มีรอรับฟังวาจาฝ่ายตรงข้าม ยึดกุมมือฉือไม่มีหันกายออกจากโรงเตี๊ยม เบื้องนอกปรากฏหิมะโปรยปลายพลั่งพลูคล้ายกับเป็นการทอดถอนลำพันที่ไร้ซุ้มเสียง จบบทที่ 44